คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าทำงานไปวันๆ ตั้งใจทำเต็มที่ แต่ลึกๆ กลับไม่รู้สึกภูมิใจ เหมือนกำลังใช้ชีวิตในแบบที่ควรเป็น แต่ไม่ใช่แบบที่อยากเป็น วันนี้แอดพรอยากชวนคุณมานั่งคิดไปด้วยกัน ผ่านชีวิตและวิธีคิดของผู้ชายคนหนึ่ง คนที่เคยถูกไล่ออกจากบริษัทที่ตัวเองสร้าง คนที่ล้มเหลวต่อหน้าคนทั้งโลก แต่สุดท้ายกลับเปลี่ยนโลกด้วยวิธีคิดที่ไม่เหมือนใคร เขาคือ Steve Jobs Steve Jobs ไม่ได้เป็นคนที่ชีวิตราบรื่น เขาไม่ได้เป็นคนที่ทุกคนรัก หลายคนบอกว่าเขาเรื่องมาก ดื้อ และยากจะร่วมงาน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ คือเขารู้ชัดมากว่าเขาเชื่ออะไร ช่วงหนึ่งของชีวิต Steve Jobs ถูกไล่ออกจาก Apple บริษัทที่เขาร่วมก่อตั้งกับมือ ลองคิดดูครับ ถ้าวันหนึ่งคุณถูกผลักออกจากสิ่งที่คุณทุ่มทั้งชีวิตให้ คุณจะรู้สึกยังไง หลายคนคงพัง แต่ Steve Jobs กลับบอกว่า นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับเขา เพราะเมื่อเขาสูญเสียทุกอย่าง เขาก็ได้อิสระกลับมา อิสระในการเริ่มใหม่ อิสระในการทำในสิ่งที่รัก โดยไม่ต้องพิสูจน์ใคร ตรงนี้คือบทเรียนสำคัญมากสำหรับคนทำงานที่กำลังท้อ บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นจุดจบ อาจเป็นแค่การพาเราออกจากที่ที่ไม่ใช่ Steve Jobs เชื่ออย่างแรงกล้าในเรื่องเดียว ถ้าคุณไม่รักในสิ่งที่ทำ คุณจะไม่มีวันทำมันได้ดีจริง หลายคนหมดไฟไม่ใช่เพราะไม่เก่ง แต่เพราะกำลังใช้พลังชีวิตไปกับสิ่งที่ไม่ได้เชื่อ Steve Jobs ไม่เคยสร้างสินค้าจากการถามคนส่วนใหญ่ว่าอยากได้อะไร เขาเริ่มจากคำถามว่า สิ่งนี้ควรรู้สึกอย่างไรตอนใช้งาน เขาใส่ใจรายละเอียดในระดับที่คนอื่นมองว่าเกินจำเป็น เพราะเขาไม่ได้ทำเพื่อแค่ขายได้ แต่ทำเพื่อความภูมิใจในผลงาน คนทำงานจำนวนมากเหนื่อย เพราะทำงานเพื่อเงิน เพื่อคำชม หรือเพื่อความคาดหวัง แต่ไม่ได้ทำเพื่อคุณค่าที่ตัวเองเชื่อ Steve Jobs เคยบอกไว้ว่า เวลาของคุณมีจำกัด อย่าใช้มันไปกับการใช้ชีวิตของคนอื่น ลองหยุดสักนิดนะครับ แล้วถามตัวเองว่า งานที่คุณทำอยู่ตอนนี้ คุณกำลังใช้ชีวิตของคุณเอง หรือกำลังเล่นบทบาทที่สังคมคาดหวัง อีกสิ่งหนึ่งที่ Steve Jobs สอนเรา คืออย่ากลัวที่จะแตกต่าง โลกจะพยายามบีบให้คุณเหมือนคนอื่น ปลอดภัย เหมาะสม และไม่โดดเด่น แต่สิ่งที่เปลี่ยนโลกไม่เคยเกิดจากความเหมือน Steve Jobs ไม่ได้กลัวคำว่าผิดพลาด เขากลัวการทำงานแบบไม่มีหัวใจมากกว่า ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังหลงทาง บางทีคำถามไม่ใช่ ฉันเก่งพอไหม แต่คือ ฉันยังซื่อสัตย์กับสิ่งที่ฉันเชื่ออยู่หรือเปล่า สุดท้ายนี้ แอดพรอยากฝากข้อคิดให้คุณเอาไปใช้ทันที หนึ่ง กล้าถามตัวเองว่าสิ่งที่ทำอยู่ยังใช่หรือไม่ สอง อย่ากลัวการเริ่มใหม่ ถ้ามันพาคุณเข้าใกล้ตัวตนมากขึ้น สาม ทำงานให้ภูมิใจแม้ไม่มีใครเห็น เพราะชีวิตไม่ได้วัดจากตำแหน่ง แต่วัดจากความหมายที่คุณใส่ลงไปในทุกวัน ผมคือแอดพร นี่คือถอดรหัสความสำเร็จ และผมเชื่อว่าถ้าคุณยังไม่หยุดค้นหาสิ่งที่ใช่ สักวันคุณจะสร้างผลงานที่มีความหมายกับโลกได้เหมือนกันครับ